ขอกำลังใจให้เมียตูนหน่อยได้ไหมครับผมเมียตูนร้องไห้หนักมากเลยที่เสีย ลูกชายเขาไปลูกชายเขาก็คือน้องหมานั่นเองครับน้องหมาที่อยู่ด้วยกันมาเหมือนสมาชิกในครอบครัวแล้วครับอยู่กันมาสิบปีนะครับผมแล้วก็ที่ผ่านมา เป็นเด็กหล่อเด็กดีมาตลอดเลยไม่เคยงอแงไม่เคยอะไรเลยเหมือนตุ๊กตาใส่ถ่านนะน่ารักน่ารักแล้วก็ กลับจากอีเวนต์หาดใหญ่ได้แค่วันเดียวเหมือนน้องเขารอนะกลับมาแค่วันเดียวน้องเขาเขาเรียกว่าสิ้นใจคาอ้อมอกเลยมีอาการแล้วเมียผมก็มากอดไว้ใช่ไหมแล้วก็เร่งให้ผมพาไปโรงพยาบาลใช่ไหมครับอีกแค่สิบวินาที สิบวินาทีจะถึงหน้าโรงพยาบาลแล้วน้องสิ้นใจคาอ้อมอกเลยแล้วก็เข้าไปในโรงพยาบาลแล้วก็พยายามจะปั๊มออกซิเจนฉีดยากระตุ้นทุกอย่างเลยครับสุดท้ายน้องก็ไม่อยู่นะครับผมเมียผมก็ร้องไห้หนักมาก <laughs> เราก็เป็นผู้ชายที่รักเมียมากอะ เห็นเมียมีน้ำตาแล้วเราก็เจ็บปวดมากอะคือเป็นคนไม่ชอบเห็นผู้หญิงมีน้ำตาเลยแล้วแบบว่า เราพยายามจะหาทุกวิธีทางในการทำให้เมียรู้สึกดีมีความสุขสดชื่นผมก็ทำทุกอย่างที่ผมจะนึกได้เลยนะเออให้กราบเท้าก็ยอมแหละทำยังไงเขาถึง จะรู้สึกดีครับเออก็เลยตัดสินใจทำคลิปนะครับผมขอกำลังใจจากทุกคนช่วย เออครับมีอะไรบางอย่างจะช่วยเขารู้สึกดีไหมหรือว่าจะทิ้งข้อความดีๆไว้ก็ได้ครับผมก็ตามนี้นะครับ